ในส่วนของเหตุการณ์ล่าสุดเนี่ยเมื่อวันที่ 3 มกราคม 2565 เกิดเหตุนะคะคนร้ายเนี่ยลอบทำร้ายเจ้าหน้าที่ค่ะก็เป็นเหตุให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บ 2 ราย แล้วก็เสียชีวิต 1 รายค่ะในพื้นที่ของบ้านลาแปอำเภอระแงะจังหวัดนราธิวาส ค่ะนายสนั่นพงษ์อักษรผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสได้อัญเชิญตะกร้าสิ่งของและแจกันดอกไม้ค่ะไปมอบให้แก่อาสาสมัครทหารพรานมงคลอัญญาประเสริฐอายุ 33 ปีพลปืนเล็กกองร้อยทหารพรานที่ 4510 ปฏิบัติภารกิจกองร้อยทหารพรานที่ 4513 ชุดเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 45 ซึ่งได้รับบาดเจ็บค่ะจากเหตุการณ์ดังกล่าวซึ่งนอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลนราธิวาสราชนครินทร์เพื่อเป็นขวัญกำลังใจพร้อมกับค่ะได้นำกระแสพระราชดำรัสความห่วงใยจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีอย่างความปลื้มปิติแก่อาสาสมัครทหารพรานมงคลและครอบครัวด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้
ค่ะพาไปดูในส่วนของพื้นที่จังหวัดสงขลากันบ้างค่ะทางด้านของนายเจษฎาจิตรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาค่ะก็ได้เชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานไปมอบให้แก่อาสาสมัครทหารพรานนันทวัฒน์ทองใหญ่ซึ่งได้รับบาดเจ็บถูกกระสุนยิงทะลุต้นขาเหนือเข่าด้านซ้ายแล้วก็ถูกส่งตัวเข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลสงขลานครินทร์ขณะนี้อาการปลอดภัยแล้วและอยู่ในความดูแลของแพทย์อย่างใกล้ชิดในโอกาสนี้ค่ะผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาก็ได้เชิญพระราชกระแสความห่วงใยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวยังความปลาบปลื้มปิติแก่อาสาสมัครทหารพรานนันทวัฒน์ทองใหญ่และครอบครัวอย่างหาที่สุดไม่ได้ค่ะ ในส่วนของพื้นที่จังหวัดพัทลุงค่ะนายกู้เกียรติวงศ์กระพันธ์ผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุงค่ะก็ได้อัญเชิญตะกร้าสิ่งของพระราชทานไปมอบให้แก่นายจุอิมมูเกมอายุ64ขออภัยค่ะอายุ63ปีซึ่งเป็นบิดาของผู้เสียชีวิต
ค่ะในส่วน
และครอบครัวของสิบตรีเอกชัยมูเกมค่ะก็เสียชีวิตในเหตุการณ์รุนแรงในพื้นที่จังหวัดนราธิวาสครั้งนี้ค่ะเพื่อเป็นการปลอบขวัญและก็ให้กำลังใจแก่ครอบครัวของสิบตรีเอกชัยมูเกมค่ะ